อ่ะก็มาเจอที่เกมนี้เลย Santa'Great Gifts นะครับของขวัญจากซันตาคลอส ซันตาคลอส ซันตาคลอส ก็เจอกันช่วงเวลา สิบเอ็ดโมง สี่สิบนาทีนะครับผม ผมเปิดตรงนี้เลย เริ่มที่หนึ่งร้อยเลย รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ จัดไปเว้ยกดเองไปก่อนเลยเผื่อว่าเข้าของฟรีนะครับ เปล่า มันล่าคูณหนึ่งร้อยกัน ถ้าได้เล่นเวลสี่ก็ไปถึงหนึ่งร้อยอยู่แล้วนะ จะเล่นของฟรีอ่ะ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า ตัวที่แพงที่สุดคือตัวอะไรวะเนี่ย อ๋อตัวนี้นะครับที่เป็นลูกตา หิมะนะครับ ลูกตาหิมะ เรียกว่าลูกตาเฉยเลยเว้ย เอาคูณ ป๊าบเข้าให้ เยอะหรอก กดไปก่อนนะครับก่อนที่จะซื้อ นี่ไง เผื่อว่าได้ของฟรีแบบนี้ไง Let's go เอาเว้ยสิบครั้ง ว่าคง ไปไม่ถึงคูณสองหรอกมั้งของฟรีแบบนี้ แต่ก็ไม่แน่นะครับถ้ามันไหลดีนะ แล้วก็ถ้ามันมีซ้ำในซ้ำในโบนัสก็อาจจะขึ้นเวลสองได้อยู่ ถ้ามันไม่ซ้ำก็ขึ้นยากอ่ะ ผมว่าต้องได้ scatter หกอันไว้ข้างนอกอ่ะ เหลือแค่ไม่กี่รอบแล้วนะครับ นั่นแหละครับของฟรี อย่างที่เห็นเลย เกลือชิงโอ้ เรียบร้อยไปเลย เอาแวะแวะเลย จัดมารอบนี้เล่นแบบระดับ เวลสี่เลยแล้วกันนะครับ ไม้หมื่นเลยเว้ย เอา โหคิดว่าจะได้หกนะครับได้ห้าไม่เป็นไร เพราะว่ามันจะได้คูณร้อยของเบ็ดไงครั้งแรกอ่ะ เฮ้ยคูณหนึ่งร้อยมาแต่ก็ไม่ได้ใช้อ่ะ เกินไปละ มันจะเริ่มตั้งแต่คูณห้าร้อยไปถึงหนึ่งร้อยเลยนะครับเวลสี่ แต่ไม่ได้ใช้อ่ะเมื่อกี้ เกินไปเว้ย ตึงอยู่นะเนี่ย มาดิคูณน่ะ เอาคูณไม่ออก มาเลยหนึ่งร้อย มาเหอะ ไม่มาเว้ย อะไรของมันวะเนี่ยคูณไม่ให้เลย สี่นะ แห้งแล้งเลยตัวคูณสำหรับโบนัสนี้ ตึงว่ะ ไอ้ลุงไม่แจกเว้ย เพิ่มมาที่หมื่นห้าเลย นี่ไงหก หกตัวก็คูณร้อยไป รอบนี้จะตัดรอบเมื่อกี้ได้หรือเปล่า อ่ะเพิ่มอีกห้าครั้งเว้ย เอาดิ แต่คูณไม่ลง มาละคูณห้าสิบก็ไม่ได้ใช้อีก อะไรของมันวะเนี่ยเจ็ดสิบห้าก็ไม่ได้ เหี้ยอะไร เหี้ยอะไรวะเนี่ย คูณไม่ได้ใช้อ่ะ จะมานะ สามพันวะอันเนี้ย นี่น้อยเกิน แล้วหนึ่งร้อย ไม่เคยแบบ จะได้ใช้กับเขาอ่ะคูณหนึ่งร้อยอ่ะ เพิ่มรอบหมุนได้ป่ะอันเนี้ย เพิ่มมาเลยเว้ย เฮ้ยมึงให้คูณไปดิ เย็ดเป็ดเอ้ยเอาสักคุ้มเลยนะมึง คูณไม่ให้อ่ะแต่ให้รอบหมุนมาเพิ่มเว้ย เอาเด เอาเดี๋ยวว่า เสียดายอ่ะเมื่อกี้ ไหลไปถึงห้าร้อยสี่สิบเลยอ่ะถ้าคูณมานะ เมื่อซัมเบ้แน่นอนอ่ะต้องมีอยู่แล้วอ่ะ ดอกสองดอกอ่ะ ไอ้เหี้ยนี่ไม่ให้เว้ย สุดลึกๆในใจเลย คูณไม่ให้อ่ะ เจ็ดแหมม ไม่กำไรครับตอนนี้ เจ็ดสิบห้าไหลไปเลย กลับอีกเยอะ ร้อยห้าสิบมาเว้ย นี่เริ่มมาละ ถ้าไม่ว่าก็ไม่มานี่ไงคูณไปดิไหลไปเลยโหน้อยจริง อุตส่าห์ได้ร้อยห้าสิบนะเนี่ย จังหวะไหลน้อยๆมันถึงจะลงให้อ่ะ ไหลเยอะไม่ค่อยลง ไหลไปอีกไหลไป ไหลมาเพิ่มป่ะ ไม่เพิ่มนะ ขอให้มากกว่านี้ได้หรือเปล่าเพื่อน จริงจากใจเลย ได้ไหมแค่นั้นแหละ สองร้อยลงมาสักสองลูกเลย เอาอีกเอาอีก เอาอีกลูกนึงมาหนึ่งร้อยไปจบจบ หยวนหยวนเว้ยถือว่าหยวนหยวนกันไป ไม่หยวนให้ดิ โอ้ยตัวแพงซะด้วยนี่ น่าโดนเว้ย ห่างกันขนาดนี้ อย่างกับฟ้ากับดินห่างอย่างอย่างเยอะอะ เนี่ย คูณห้าสิบเออโอเคสวย มาสักทีเว้ย แม่งเอ้ยกว่าจะมาได้นะ หัวใจเต็มแผงไม่ได้เพื่อน แต่ก็ไม่มีคูณเว้ยก็ไม่มีความหมายอะไรหรอก มีแค่ใจเว้ยแต่ก็ไม่มีอะไรอ่ะ เชี่ยโอเคกำไรได้อยู่ครับผมสำหรับเกมนี้นะ กำไรเกือบหนึ่งเท่าครับ ก็เล่นเวลสี่นะเนี่ยซื้อไปหมื่นห้านะครับก็ได้มาที่ ห้าหมื่นสามพันนะครับ ซื้อได้ว่ะมันไม่ค่อยลั่นเท่าไหร่ แต่ก็ยังดีที่กำไรให้นะครับ แต่ไอ้ตรงเนี้ย ไม่มีผลอะไรเลยวันนี้ รู้สึกค่อนข้างที่จะเสียดายอยู่ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Santa'Great Gifts นะครับผมก็ จบได้โอเคอยู่นะครับจบได้สวยอยู่